เลือกตั้งอบต.ซึ่งเรารอคอยมานานนะ 8 ปีถึง 9 ปีแล้วนะครับที่อบต.อยู่ในวาระนานกว่าปกติเนื่องจากมีกฎหมายพิเศษ ให้อยู่จนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ หลังจากกระแสนะครับการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 หลายพรรคการเมืองก็เริ่มเคลื่อนไหวเตรียมความพร้อมส่งผู้สมัครกันแล้วนะครับ โดยล่าสุดเลขาธิการของ คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ส่งหนังสือถึงกกต.อันที่จริงแผนเบื้องต้นจะประชุมกำหนดวันเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2564 แต่ที่ประชุมไม่ได้หยิบยกเข้ามานะครับมีการเลื่อนประชุม จะประชุมอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 13 กันยายน 2564 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประชุมจัดทำข้อมูลและแผนการจัดการเลือกตั้งวันรับสมัคร และวันที่จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.โดยแต่ละภารกิจช่วงเวลาจะต้องสอดรับกัน เขาจะทำเป็นช่วงไทม์ไลน์นะครับถ้าคนที่อยู่ในแวดวงเลือกตั้งเขาจะบอกว่าเป็นตารางรถไฟนะครับ โดยหลังจากที่กำหนดวันเลือกตั้งแล้วจะประกาศรับสมัครผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมเป็นนายก และสมาชิกสภาอบต.ประกาศรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านคุณสมบัติ หลังจากนั้นจะประกาศรายชื่อผู้สมัครประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทีนี้ที่เราจับตากันคือวันที่กกต.ประกาศ จัดการเลือกตั้งประกาศวันไหนชุดเดิม หมายถึงนายก สมาชิกสภาอบต.ทุกแห่งทั่วประเทศไทย จะต้องสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งและเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มตัวนะครับ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เหลืออีก2ประเภทก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาซึ่งเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ หลังจากที่ คณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่าให้จัดการเลือกตั้งอบต.ก่อน ส่วนกทม.และเมืองพัทยาค่อยพิจารณาต่อไป สำหรับการเลือกตั้งกทม.ซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่รัฐบาลก็คงจะ เก็บไว้เลือกตั้งท้ายสุดดูกระแสเสียงของพี่น้องประชาชน ว่ากระแสพรรคดีหรือเปล่าถ้าพรรคไหน กุมเสียงนะครับผู้ว่ากทม.ไว้ย่อมส่งผลถึงการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอนาคตและการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะในระดับชาติเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ ทำท่าจะไม่สู้ดีอาจจะมีการยุบสภาในอนาคต ทุกท่านที่เป็นคอการเมืองต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้โปรดกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ